นี่เวนไม่ตื่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตื่นอยู่แล้ว มีอะไร
ออกมาได้แล้วพอดีนายมีญาติมาเยี่ยม
ฮะ อะไรนะ มีญาติมาเยี่ยมเหรอโอเคโอเคโอเค นี่เรามีญาติมาเยี่ยมกับเขาด้วยเหรอวะ ไม่ทราบว่าคุณพี่มีธุระอะไรกับผมครับ แล้วเข้ามาได้ไงก่อน
อ้าวลืมกันไปแล้วเหรอเวนแค่ใส่หมวกกับแมสนิดหน่อยเอง
ฮะ เองใคร ยังไงดูจากรูปทรงก็คงไม่ใช่พ่อแม่อยู่แล้ว
อ้ายแค่นี้ก็คงจะจำกันได้แล้วนะ
เดี๋ยว ไอชีตอนเพื่อน แล้วอย่างนี้ก็โดนเปิดเผยหมดสิ
ไม่ต้องห่วงไอ้น้องเรื่องนั้นน่ะฉันจัดการไว้หมดแล้ว เริ่มจากห้องนี้เลยกูรู้เองก็คงเดาได้แล้วว่าที่ห้องนี้จะมีเครื่องบันทึกเสียงติดไว้ไม่ต้องห่วงแฟนทอมได้แฮกเข้าทำให้เครื่องมือนั้นพังไม่กี่นาทีก่อนเป็นการตั้งเวลาทำลายตัวเองล่วงหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน แล้วมึงเข้ามาได้ไง
อ๋อ กูวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะแฮกระบบเปลี่ยนข้อมูลประวัติของมึงจากสุดยอดโจรกลายเป็นโจรกระจอก ในจังหวะช่วงสุดท้ายที่ส่งข้อมูลไปให้ทางคุกรับผิดชอบ เพื่อไม่ให้เกิดการสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น และในช่วงสุดท้ายนั้น กูก็ได้เปลี่ยนประวัติพ่อแม่เองเป็นกูยังไงล่ะและหน้าพ่อมึงก็กลายเป็นหน้ากูเหมือนกันนั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกูถึงมาหามึงได้
เยี่ยหวัดดีครับพ่อ
กูไม่ใช่พ่อมึง ไม่ต้องห่วงเรื่องถูกสงสัยหรอกเพราะยังไงพวกเราก็เนียนกันมากอยู่แล้ว
เยี่ยมเลย อย่างนี้เองก็จะพาเราหนีแล้วใช่ไหม
ไม่หรอกไอ้น้องรักพวกกูช่วยมึงหนีไม่ได้จริงๆ
ฮะหมายความว่าไง
อย่าลืมสิว่านี่คุก J-Break ทำทั้งหมดที่ว่ามากูก็เต็มกลืนแล้วและที่สำคัญนะเวนเรื่องของแฟนทอมอะนะ
พูดมาเลย อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเรากันแน่
ตอนเนี้ยนะก็ต้องเป็นห่วงจริงๆนั่นแหละ
ถูกจับตัวจริงๆเหรอวะ คนอย่างมันเนี่ยนะ
ไม่เชิงเพียงแค่ถูกตามไล่ล่า ชนิดที่ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยล่ะ อยู่ๆพวกองค์กรทางรัฐและคุก J-Break ก็ออกคำสั่งตามล่าเขาเพราะว่าเป็นตัวปัญหามากๆเลยเหมือนกันหลังจากที่พยายามติดต่อช่วยนายครั้งก่อน ถูกจอและระบุตำแหน่งของแฟนทอมหลังจากนั้นแฟนทอมก็รีบหลบหนีเพราะรู้ทันทีว่ากำลังถูกตามล่าหลังจากนั้นเราก็ติดต่อเขาได้น้อยมากๆและนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราคงช่วยเองออกจากคุกไม่ได้เพราะเราขาดเพิ่มไปคนหนึ่ง
<sighs> โอเค อย่างน้อยเพื่อนเราก็ยังรอด นึกว่าจะโดนจับตัวจริงๆซะละ ไม่งั้นได้จบเหแน่
แต่ก็นะคนเราอาจยังพอมีทางช่วยนายได้อยู่
หมายความว่าไงอ่ะ
ถ้าหากว่านายมีทางที่จะสามารถขนของจากข้างนอกเข้าไปได้
อ้ออาจจะพอมีนะ
จริงดิไหนว่ามา
ก็ฉันเหมือนเคยได้ยินว่าในคุกเรามีตำรวจยัดเงินใต้โต๊ะน่ะ มันก็เลยอาจจะแอบขนของจากข้างนอกเข้ามาข้างในได้
ถ้างั้นจริงก็เยี่ยมเลย ถึงมันจะไม่ใช่ของใหญ่โตแต่ก็เป็นของที่สำคัญมากๆมันคือข้อความที่ส่งตรงมาถึงนายไงล่ะเป็นจดหมายจากแฟนทอมที่ฝากให้ฉันน่ะ ในช่วงที่เขาหลบหนีอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นจดหมายเพื่อกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลง่ายมั้งแต่ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆแหละ แล้วข้อความฉันก็แกะรหัสลับไม่ออกด้วย
โอ้ รหัสลับเลยเหรอ แปลกนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยเห็น
เรื่องที่ฉันอยากจะบอกนายก็คงจะมีแค่นี้แหละที่เหลือ มีแค่นายแล้วที่สามารถหลบหนีออกจากคุกนี้ได้
โอเค ขอบใจมากๆพวก น่าจะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วด้วย ถ้างั้นเรามาคุยรายละเอียดที่เหลือกันไหม
ได้ดิไม่มีปัญหาใช้เวลาให้คุ้มที่สุดเลยพวก
เป็นไงบ้างเวนคุยกับญาติสนุกไหม
เยี่ยมสุดๆไปเลยแหละ มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆแหละนะ
โอเค ถ้างั้นก็กลับไปเข้าคุกได้ละ
ครับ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  เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปแหกคุกด้วยตัวคนเดียวสินะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะเปิดแล้วนะ ใช้คีย์การ์ดนี้เปิดไม่ได้แฮะ เออ ใช่ฮาว ฉันจำได้ว่านายมีคีย์การ์ดเก่านี่ ที่มีเลเวลสูงซะด้วยใช่ไหม ไหนลองเปิดดูสิ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะลองดูนะ
เดี๋ยวก่อนฮาว เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินอะไรไม่รู้
หืม อะไรนะ
เงียบก่อน